ขายอยู่ที่ 198,000 นะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วด้วยนะครับ แล้วเครื่อง 2,500 ด้วยนะ สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเจอหน้าผมก็มาแนะนำรถสวยเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีรถ D-Max 3 คันนะครับ 3 สไตล์เลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ คันแรกเลยนะครับ คันนี้สายครอบครัวนะครับ เป็น 4 ประตูนะ D-Max Highlander ตัวยกสูงนะครับ Max 20 นะครับ Max สวยเลย สีบางทั้งคันไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องสี ผมไม่เอารถชนมาอยู่แล้ว ลองดูรอบคันก่อนครับ ง่ายข้างหลัง นะครับ เครื่องของมันเร็วนะครับคันนี้ดูท้ายก่อนหมดอยู่ไหมเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ต้องบอก ไล่ดูเลยครับ หมดอยู่ครบ ปิด แล้วเรามาดูต่อครับ รอบคัน สีบางทั้งคันครับไม่ต้องห่วงนะ รถคันนี้สมบูรณ์เลยนะครับ มาดูหลังคารถคันนี้กันนะครับ มาดูขอบครับขอบเป็นไง ขอบสวยนะครับไม่มีผุนะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับรอยองรอยอาร์คต่างๆนะครับที่ขอบประตู อยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วงผมดูมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่นะครับ ดูรอยอาร์คฝั่งคนขับนะครับ อยู่ครบนะครับ เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในรถคันนี้กันหน่อยนะครับ ดูภายในเลย คอนโซลสวย ไหมครับไม่มีแตกหัก ลากไปเลยครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ คอนโซลกลางเป็นไง หลังคาครับ สะอาดดี เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ รถเป็น4ประตูนะขึ้นลงสะดวกนะครับคันนี้ เบาะหลังกำมะหยี่สวยนะครับ สะอาด เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์สวยมากเลยคันนี้ อันดับแรกดูอะไรก่อนครับที่เคยบอกกันตลอด ดูเพจก่อนครับ เพจสวยมากนะครับไม่เคยแกะนะหมดสีดำตัวนี้ยังไม่ลอกเลยนะครับ เพจนี่มันสำคัญมากนะครับเราต้องดูเพจก่อนเลย รอยต่างๆนะครับรถคานเดิมนะ สวยเลย ดูครับดู คานข้างในมันบ้าง ไล่ดูครับนี่ผมให้ดูโครงสร้างนะว่ารถมันโดนชนมาหรือเปล่านะครับ ดูชัดๆนะครับผมถ่ายให้ดูชัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง สวยครับเครื่องยนต์ มองลงไปถึงข้างล่างครับ ดูมีเยิ้มหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับถ้าเยิ้มส่วนมากจะชอบเยิ้มตรงหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ ไม่มีนะ ดูข้างบนกันบ้าง ครับรอยตะเข็บต่างๆเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์ค สวยครับจุดกลมต้องกลมนะครับถ้ามันโดนปุ๊บตัวนี้ช่างอาจจะตีให้กลับมากลมเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เราต้องดูมันสำคัญนะครับ สวย สำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 3.0 Common Rail นะครับเป็นตัวยกสูงนะ Highlander ยกสูงจากโรงงานเลยนะครับแล้วเป็น4ประตูด้วย นั่งสบายนะครับเข้าออกคนข้างหลังนะสำหรับใครสนใจนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 238,000 นะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับ 0894050202 เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับคันนี้ก็เป็นตัวยกสูงเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวแคป ดูรอบคันก่อนครับ รอบคันสวย รถได้บางนะครับ ดูรอบคันเลย เป็น Highlander นะครับ เปิดข้างหลังดูหน่อย ครบครับไม่ต้องห่วง สวย ดูรอบคันต่อ นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังคารถคันนี้กันนะครับ หลังคาเป็นไงบ้างเห็นไหมครับขอบหลังคาสวยนะครับ ไม่ผุนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำเข้านะครับหลังคาสวย หลังคาบางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ รอยอาร์คนี่สำคัญต้องดูนะ ถ้ารถมันโดนมามันจะโป๊ทับนะครับจะไม่เห็นรอยอาร์คตัวนี้นะครับ คันนี้มีนะครับสวย มาดูเม็ดอาร์คฝั่งคนนั่งนะครับเป็นไงบ้าง มีนะครับ สวยงาม เรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์รถคันนี้เป็น 3.0 นะครับ Direct Injection นะครับเดี๋ยวมาดูคันหน้าก่อนนะครับ คันหน้าสวย มีรอยแต้มยังอยู่เลยนะครับ รอยที่ผมบอกตรงนี้นะครับ คานเดิม ดู คานข้างๆบ้างนะครับ ดูซอกต่างๆ นะครับ รถสวยนะครับเป็น ABS นะครับมี ABS ด้วย ข้างบน รอยอาร์คต่างๆอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบ อยู่หมดครับ สวยเลยคันนี้ สำหรับคนที่ไม่ชอบ4ประตูนะครับอยากได้พื้นที่บรรทุกมันหน่อยก็แนะนำคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 3.0 นะครับ Direct เป็นตัว Highlander นะครับยกสูงจากโรงงานนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 218,000 เท่านั้นนะครับแต่ผมขายสดนะใครสนใจโทรมาได้นะครับ 0894050202 นะครับต่อไปนะครับคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับเป็น D-Max เหมือนกันแต่คันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับ สวยเลยนะครับ D-Max คันนี้ สำหรับคนไม่ชอบตัวสูง ก็เอาตัวเตี้ยไปครับราคาก็ถูกกว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับตัวสูงตัวเตี้ยเนี่ย ดูรอบคันกันเลยนะครับ รถได้บางนะครับ อาจจะมีสีขึ้นคลื่นมากนะครับเจ้าของเก่าก็ทำมานะแต่ว่ารถบางครับฟังเสียงเลย บางครั้งเจ้าของเก่าก็ทำสีมาไม่สวยนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียส ขอโครงสร้างดีพอไม่ชนหนักพอนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เห็นเลยนะครับ ถ้ารับไม่ได้จะได้ไม่ต้องมานะครับ ผมถ่ายเห็นชัดๆเกือบลืมครับ ดูเม็ดอาร์คหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าผมหมกเม็ด คือที่ไม่ถ่ายเพราะลืมครับ ดูเม็ดอาร์คกันนะครับฝั่งคนขับ มีนะครับ มีครบ มาดูภายในหน่อยนะครับ ภายในเป็นไงมั่ง สวยปิ๊งนะครับ เหมือนทุกคัน แต่ละคันเนี่ยผมเอามาผมเน้นภายในมากนะครับ เห็นไหมครับเบาะเดิมไม่มีขาดครับ คอนโซลกลาง ดูเบาะเห็นไหมครับสวยปิ๊งหลังคา สวยมากนะครับคันนี้มาดูเบาะข้างหลังนะมาดูแคปหลังหน่อยครับ โอ้โห สะอาดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็น 2.5 นะครับ Common Rail นะ ตัวนี้เป็น Common Rail แล้วนะครับ ดูคานหน้าครับเพจสวย คานสีเดิมสนิทนะครับคานสีเดิมคือรถไม่โดนนะครับ ดูร่องซอกต่างๆ เห็นชัดนะครับ วันนี้มันจะมืดหน่อยนะฝนมันครึมๆครับ ข้างใน ไม่มีเยิ้มนะครับ ดูข้างบนรอยอาร์คต่างๆสติ๊กเกอร์อยู่ไหมอยู่ครบนะครับ โอเค คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับสำหรับใครสนใจคันนี้นะผมขายถูกมากนะครับขายอยู่ที่ 198,000 นะครับเป็นเครื่อง Common Rail แล้วด้วยนะครับแล้วเครื่อง 2,500 ด้วยนะ ถือว่าถูกมากนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับโทร 0894050202 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ